สาม สอง
อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถของ Everest Titanium ขับเคลื่อนสองล้อกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อก็จะมาพร้อมกับหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอมาตรวัดขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ หรือหน้าจอเรือนไมล์ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีโหมดในการใช้งานให้เราได้เลือกใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal ค่ะ โหมดปกติใช่ไหม แล้วก็โหมด eco โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงค่ะ tow และ haul ใช่ไหม <laughs> อ่านออกเสียงจะผิดไหมเนี่ย อ่า แล้วก็นี่มาค่ะ slippery ค่ะอ่า slippery ตัวนี้ก็จะเป็นป้องกันถนนลื่นนั่นเอง หรือว่าโหมดถนนลื่น อ่า โหมดถนนลื่น ให้เราได้เลือกใช้งานด้วย นี่ตัวไฟก็จะขึ้นให้ไม่เหมือนกันด้วยนะ normal สีน้ำเงิน นี่ ถ้าเป็นโหมด eco ก็จะออกเขียวๆแบบนี้ สวยนะ หน้าจอพอเป็นหน้าจอ full หรือหน้าจอเต็มอ่ะ อาจิว่ามันมองง่ายมากขึ้น นี่ค่ะ มาที่ฝั่งของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีระบบให้เราได้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นระบบแปรผันความเร็วอัตโนมัติค่ะ ในระบบ ตัว Cruise Control หรือว่าจะเป็นรักษารถให้อยู่ในช่องทาง ขับตามคันข้างหน้าค่ะ เว้นรักษาระยะห่างได้นะ ตัวนี้ถึง สาม ระดับเลย ก็ป้องกันการใช้งานด้วย แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงของชุดเครื่องเสียง ระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ ทางฝั่งด้านขวาให้เราเข้าตัวหน้าเมนูในการใช้งาน อาจจะให้ดูอีกเรื่อยๆนะ เพราะว่าตัวหน้าเมนูเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เลือกเล่น อาจจะยังดูไม่หมด อ่า ตัวนี้ก็ให้เราสามารถเลือกดูการใช้งานได้ จะเป็นการตั้งค่า ตัวหน้าจอก็สามารถเลือกดูได้ค่ะ นี่ นี่ หรือว่าจะเป็นการใช้งานของตัว เวลาเราจะต้องเข้าศูนย์บริการ การเช็คระยะต่างๆ เราก็สามารถดูได้ นี่ตัวน้ำมันเครื่อง Engine Information นี่ค่ะ หรือว่าจะเป็น Try Monitor อ่า นี่ค่ะ ก็ให้เราสามารถตั้งค่าการใช้งานได้ ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ไฟสูง ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่จอกลางค่ะ ในเมื่อเราได้จอขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วในตัวขับเคลื่อนสองล้อ เราก็จะมีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วให้ใช้งานเหมือนกัน ตัวนี้ก็ตั้งค่าการใช้งานจะดูด้านหน้าด้านหลังของเราได้เลย แล้วก็ระบบปรับอากาศค่ะ ก็ให้เราสามารถเลือกได้แบบอัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้อีกด้วย ตรงนี้ก็สามารถเลือกการใช้งานได้เหมือนกัน จะปิดการใช้งานก็ปิดปุ่มเดียวใช้งานได้ทั้งหมดเลย มีทั้งฝั่งปุ่มด้านล่างแล้วก็ฟังก์ชันปุ่มทางตัวหน้าจอทัชค่ะ ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายค่ะ พอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ให้ใช้งาน มีช่องวางของ นี่วางขวดน้ำ มีเกียร์อัตโนมัติค่ะ ที่ให้เราได้ใช้งาน ตรงนี้มี ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดบวกและลบให้ มีเบรกมือไฟฟ้าค่ะ นี่เบรกมือไฟฟ้า ปุ่มโหมด ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็ปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ที่เท้าแขนตรงกลาง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาจิปรับเบาะให้ค่ะ นี่ก็สามารถปรับเบาะได้สบายนะ เพราะว่าเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ที่เท้าแขน นี่เป็นหนังสีดำเดินด้ายสีดำค่ะ มีช่องวางของด้านล่างให้ มีช่องแบ่งของให้ เป็นลวดลายแบบรังผึ้งด้านใน แล้วก็จะมี power outlet charge ให้ใช้งานค่ะ ฟึบฟึบ นี่มาที่เบาะด้านข้างค่ะ ในตัวไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ มีการใช้งานตัวตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบายเลย นี่ใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะ แล้วก็ทางฝั่งของตัวเบาะด้านข้างค่ะ ผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ปรับเอนปรับเลื่อนปรับดันหลังได้เลย ฝั่งทางด้านหน้าค่ะ นี่ก็จะมีตัวกล่องเก็บของเอเวอเรสต์ด้านหน้ามีไฟ ambient แต่งตัวแดชบอร์ดหรือคอนโซลให้เป็นลวดลายให้ดูพรีเมียม ทางฝั่งด้านล่างก็จะเป็นกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ ด้านบนค่ะ กระกระจกในการใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ที่บังแดดให้มาเป็นสีดำพร้อมกับไฟส่องสว่างแล้วก็กระจกในการใช้งานทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางด้านคนขับค่ะ นี่มีช่องใส่แว่นด้านบนแล้วก็ขาดไม่ได้เลยกับ Panoramic Sunroof ค่ะ ที่สามารถเปิดการใช้งานได้แบบ One Touch ด้วย สัมผัสแค่จิ้มเดียวแล้วก็กดปิดกดเปิดได้สะดวกเลยค่ะ นี่ใครที่สนใจค่ะ อยากจะอุดหนุนหรือ support เป็นกำลังใจก็สามารถสนับสนุนกับ AJI New Car Family กันเข้ามาได้เลยค่ะ add ไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ อาจิยินดีให้บริการค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ